สวัสดีครับวันนี้พบกับเราแบรนด์ HAUS นะครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการประกอบตู้กับข้าวเปิด 6 บานรุ่น SC-A6 กันนั่นเองนะฮะนี่จะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าวิธีการประกอบเป็นยังไงขั้นตอนแต่ละอย่างมีอะไรบ้างนะครับและอุปกรณ์แต่ละชิ้นมีกี่ชิ้นและกี่แบบนะฮะเดี๋ยวเราไป unbox ดูกันเลยครับผม สำหรับชิ้นแรกนะครับจะเป็นแผ่นชั้นวางด้านล่างนะครับก็วัสดุเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับก็โดนน้ำได้ไม่ เรียกว่าไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับข้อสังเกตง่ายๆนะครับสำหรับแผ่นชั้นวางด้านล่างนะครับ แถบติดแม่เหล็กตรงประตูตรงนี้จะอยู่ด้านบนนะครับพอเวลาเราวางกับพื้นแบบนี้นะครับแถบติดแม่เหล็กจะวางด้านบนอยู่และลักษณะแบบนี้นะครับสองเลยเนี่ยจะมีร่องเสียบด้านข้างกับด้านหลังนะครับเป็นร่องเสียบไว้สำหรับ แผ่นกั้นประตูนะครับแผ่นกั้นตู้ด้านข้างนะครับกับแผ่นกั้นตู้ด้านหลังนะครับจะมีร่องเสียบอันนี้คือชิ้นแรกนะครับ ถัดไปจะเป็นอุปกรณ์ชั้นวางชั้นที่2นั่นเองนะครับสังเกตง่ายๆเลยชั้นที่2เนี่ยจะไม่มีแผ่นติดประตูแม่เหล็กนะครับจะเป็นแผ่นเรียบๆเลยนะครับแต่ว่าด้านข้างเนี่ยมีร่องเสียบและด้านหลังก็มีร่องเสียบเช่นกันนะครับลักษณะแบบนี้จะเป็นแผ่นชั้นวางชั้นที่2นั่นเองนะครับ ถัดไปจะเป็นแผ่นชั้นวางชั้นที่3และชั้นที่4นั่นเองนะครับลักษณะ2แผ่นนี้เหมือนกันเลยนะครับก็คือจะมีแผ่นติดแม่เหล็กทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับพอเวลาเราวางแบบนี้นะครับจะมีแผ่นแม่เหล็กติดทั้งด้านบนและด้านล่างลักษณะแบบนี้เลยนะครับและเช่นกันมีร่องเสียบด้านข้างและด้านหลังเหมือนกันเลยนะครับสองแผ่นนี้มีลักษณะเหมือนกันเพราะฉะนั้นแผ่นที่3และแผ่นที่4สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับสามารถสลับกันได้เลยนะครับ ชิ้นถัดไปนะครับเป็นอุปกรณ์แผ่นชั้นบนสุดนั่นเองนะครับ วิธีสังเกตง่ายๆเลยพอเวลาเราวางในลักษณะแบบนี้นะครับ แผ่นติดแม่เหล็กเนี่ยจะหันอยู่คว่ำอยู่ข้างล่างในลักษณะแบบนี้นะครับ ข้างบนเนี่ยจะไม่มีร่องเสียบเลยนะครับจะเป็นแผ่นอลูมิเนียมเรียบๆจะไม่มีร่องเสียบใดๆทั้งสิ้นอันนี้คือแผ่นชั้นบนสุดของตู้นั่นเองนะครับ ชิ้นถัดไปนะครับจะเป็น แผ่นด้านข้างชั้น 1 และชั้น 2 นะครับวัสดุเนี่ยทำจากอลูคอมโพสิตนะครับโดนน้ำได้ไม่บวมพองนะครับ ไม่เป็นสนิมและปลวกไม่กินแน่นอนนะครับลักษณะจะมี2สีก็คือสีเงาและฝั่งสีที่เป็นสีด้านนั่นเองนะครับมีช่องเจาะรูระบายอากาศให้นะครับพอเวลาเราเก็บภาชนะต่างๆก็ทำให้ไม่เกิดกลิ่นอับนะครับมีทั้งหมด4แผ่นนะครับจะเป็น ด้านข้างด้านชั้นแรกแล้วก็ชั้น2นั่นเองนะครับมีลักษณะแบบนี้เลย ถัดไปนะครับจะเป็นแผ่นด้านข้างชิ้นที่3นะครับเป็นแผ่นอลูคอมโพสิตเช่นกันมีด้านฝั่งเงาและกับฝั่งด้านเช่นกันนะครับแต่ข้อสังเกตง่ายๆเลยครับชั้นที่3เนี่ยจะไม่มีช่องเจาะจะเป็นแผ่นเรียบๆในลักษณะแบบนี้เลยนะครับจะไม่มีช่องเจาะเนาะจะมีทั้งหมด2แผ่นนะครับนี่ฝั่งเงากระด้านจะมีลักษณะอย่างนี้เลย2แผ่นแบบนี้ ถัดไปนะครับจะเป็นแผ่นตู้ด้านหลังนั่นเองนะครับมีทั้งหมด4แผ่นนะครับวัสดุเหมือนเคยเลยก็เป็นอลูคอมโพสิตนะครับ โดนน้ำได้ไม่บวมพองเช่นกันมีทั้งหมด4แผ่นมีฝั่งที่เป็นฝั่งเงาและฝั่งด้านเหมือนกันเลยนะครับเป็นแผ่นยาวๆลักษณะแบบนี้นะครับก็มีไว้สำหรับปิด แผ่นด้านหลังนั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับจะเป็นแผ่นกระจกนะครับไว้สำหรับตู้ด้านข้างนั่นเองชั้นที่4นะครับก็เป็นกระจกเทมเปอร์กลาสนะครับไว้สำหรับ ตู้ด้านข้างชั้นที่4นั่นเองนะครับเป็นแผ่นกระจกใสลักษณะแบบนี้เลยมีทั้งหมด2แผ่นนะครับ ถัดไปเป็นอุปกรณ์ขารองตู้นั่นเองนะครับก็จะมีทั้งหมด4เส้นเป็นเสาเล็กแบบนี้นะครับสังเกตง่ายๆเลยจะมียางรองขาตู้สีดำแบบนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด4เส้นนั่นเองนะครับเป็นขารองตู้นะครับ ถัดไปจะเป็นเสาด้านหน้าของตู้นะครับมีทั้งหมด8เส้นนะครับสังเกตง่ายๆเสาด้านหน้าของตู้นั้นจะมีร่องเสียบเพียงร่องเดียวต่อ1เสาเท่านั้นนะครับจะมีลักษณะตามภาพนี้เลยนะครับก็จะมีให้ทั้งหมด8เส้นนะครับ ถัดไปนะครับจะเป็นเสาด้านหลังของตู้นะครับ มีทั้งหมด8เส้นด้วยเช่นกันนะครับสังเกตง่ายๆข้อสังเกตเลยเสาด้านหลังของตู้เนี่ยจะมีร่องเสียบทั้งหมดเนี่ย2เส้นด้วยกันนะครับร่องเสียบจะมี2เส้นลักษณะตามภาพแบบนี้เลยนะครับ ก็มีทั้งหมด8เส้นด้วยเช่นกันนะครับ ถัดไปจะเป็นเสาชั้นบนนะครับมีทั้งหมด4เส้นจะเป็นเสาเล็กๆแบบนี้นะครับ ก็ไม่มีร่องเสียบใดๆนะครับจะเป็นเสา4เส้น ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ถัดไปจะเป็นอุปกรณ์เส้นฉากกันตกด้านบนนะครับ ก็จะมีเส้นสั้น2เส้นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็เส้นยาว1เส้นนะครับสังเกตง่ายๆจะไม่มีร่องเสียบด้านบนใดๆทั้งสิ้นนะครับมีทั้งหมด3เส้นนะก็จะมีเส้นสั้น2เส้นแล้วก็เส้นยาว1เส้น ไว้สำหรับเป็นกันตกด้านบนนั่นเองนะครับ ถัดไปเป็นข้อต่อประกอบกับกันตกนะครับก็จะมีข้อต่อที่เป็น2ทาง2ตัว ข้อต่อ3ทางอีก2ตัวนะครับรวมทั้งหมดเนี่ยเป็น4ตัวนะครับก็เป็นข้อต่อไว้สำหรับประกอบกับ ราวเส้นราวกันตกนั่นเองนะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้เลย อุปกรณ์ชิ้นถัดไปจะเป็นแผ่นประตูบานใหญ่นะครับมีทั้งหมด2แผ่นนะครับเป็นแผ่นอลูคอมโพสิตนะฮะก็ไว้สำหรับติดบานใหญ่ด้านล่างนั่นเองนะครับจะมีทั้งฝั่งด้านที่เป็นฝั่งเงาแล้วก็เป็นฝั่งที่เป็นฝั่งด้านลักษณะแบบนี้เลยจะเป็นบานใหญ่นะครับ ชิ้นถัดไปจะเป็นบานประตูที่เป็นบานเล็กนะครับจะเป็นบานกระจกใสนะครับมีทั้งหมด4แผ่นด้วยกันนะครับ ถัดไปจะเป็นอุปกรณ์มือจับและพวกสกรูยึดต่างๆนะครับก็จะมีให้ครบชุดในนี้เลยนะครับมีทั้งสกรูแผ่นเหล็กนะครับแล้วก็มือจับ แบบนี้เลยจะอยู่ ซีลอยู่ในถุงเดียวกันนะครับ ชิ้นสุดท้ายนะครับจะเป็นค้อนยางแถมมาให้ในกล่องเลยนะครับเป็นสำหรับอุปกรณ์ใช้ในการต่อ ข้อต่อต่างๆนะครับข้อแนะนำนะครับเราแนะนำให้ใช้ค้อนยางที่แถมมาในกล่องเท่านั้นนะครับ เราไม่แนะนำให้ใช้ค้อนเหล็กหรือว่าค้อนชนิดอื่นๆนะครับก็แนะนำให้ใช้ที่แถมมากับในกล่องเท่านั้นนะครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับก็อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็จะเป็นแผ่นชั้นวางด้านล่างนะครับแล้วก็ขารองตู้4เส้นนะครับก็ เราจะมาประกอบให้ดูกันเลยนะครับ สลับตู้ ให้ด้านล่างขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว ใส่ขารอง กับแต่ละจุดต่างๆนะครับ เมื่อเสร็จแล้วทั้ง4จุดนะครับจะได้รูปแบบและลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่ ก็จะมีขารองขั้นตอนต่อไปเราจะอุปกรณ์ที่ต้องนำมานะครับก็จะมี ขาด้านหน้านะครับที่เป็นร่องเสียบ1เส้นแบบนี้นะครับกับขาด้านหลังที่เป็นร่องเสียบ2เส้นนะครับ ก็เราจะเอาขาด้านหน้านะครับ ติดตั้งโดยให้ร่องเสียบหันเข้าข้างหลังตู้นะครับ ก็ใส่ตามข้อต่อได้เลย เมื่อต่อครบทั้ง4เสาแล้ว4เส้นแบบนี้ก็จะได้รูปแบบแบบนี้เลยนะครับเสาด้านหลังก็จะมีร่องเสียบให้2เส้นส่วนเสาด้านหน้าก็จะมีร่องเสียบให้แค่1ทางเท่านั้นนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาเสียบอุปกรณ์แผ่นด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับแผ่นที่ต้องเตรียมด้านข้างก็จะมีแผ่นที่เป็นช่องๆแบบนี้นะครับ2แผ่นนะครับแล้วก็แผ่นด้านหลังยาวๆแผ่นทึบแบบนี้อีก1แผ่นนะครับโดย แผ่นด้านข้างนั้นให้นำฝั่งที่เป็นด้านเงาเข้าหาในตู้นะครับมันจะมี2ด้านนะครับให้เอาด้านเงาเข้าหาในตู้นะครับ ก็เสียบลงไปกับ ด้านข้างได้เลยจะมีร่องเสียบอยู่นะครับ เสียบลงไปเลย ส่วนด้านหลังนะครับแผ่นยาวให้เรานำฝั่งที่เป็นฝั่งด้านเข้าหาในตู้จะสลับกันนะครับส่วนฝั่งที่เป็นฝั่งเงาให้เอาออกนอกตู้นะครับ เมื่อเสียบทั้งสองฝั่งแล้วนะครับทั้งด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังจะมีลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่ ต่อไปนะครับให้เตรียมอุปกรณ์ชั้นวางชั้นที่2นะครับโดยข้อสังเกตง่ายๆนะครับชั้นวางชั้นที่2เนี่ยจะไม่มีแผ่นติดแม่เหล็กตรงกลางนะครับแล้วก็จะมีร่องเสียบ ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับอันนี้ก็จะเป็นชั้นวางชั้นที่2เนาะเสร็จแล้วเนี่ยวางให้ตรงตำแหน่งจุดข้อต่อเลยนะครับแล้วก็ต่อเข้าไปให้แน่นทุกจุดนะครับ เมื่อประกอบแผ่นชั้นที่2เสร็จแล้วจะได้รูปแบบแบบนี้เลยนะครับอย่าลืมตอกให้แน่นทุกจุดนะครับต่อไปนะครับเราจะมาติดตั้งเสา ด้านหน้ากับด้านหลังอีกเหมือนเดิมนะครับก็จะมีอุปกรณ์เสาด้านหน้า2เส้นแล้วก็เสาด้านหลังอีก2เส้นนะครับแล้วก็ เอาตำแหน่งให้ตรงกับข้อต่อเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตอกไปให้แน่นนะครับ เมื่อติดตั้งทั้ง4เส้นแล้วก็จะมีรูปแบบลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับเราจะใส่แผ่นด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับ เหมือนเดิมเลย แผ่นด้านข้างก็จะมีชั้นที่2ก็จะมี ช่องรูๆแบบนี้นะครับ2แผ่นแล้วก็แผ่นด้านหลังด้านยาว1แผ่นนะครับ เอาฝั่งด้านเงานะครับ เข้าหาในตู้ในส่วนที่เป็นด้านข้างนะครับ แล้วก็ส่วนด้านหลังเอาฝั่งที่เป็นฝั่งด้านเข้าหาในตู้นะครับ เสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลย ต่อมาเราจะมาติดตั้งแผ่นชั้นวางชั้นที่3นะครับ ก็ข้อสังเกตง่ายๆ ชั้นที่3เนี่ยจะมีแถบติดแม่เหล็กทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ ก็ติดตั้งตามจุดข้อต่อของเขาเลย ติดตั้งเสร็จแล้วก็รูปแบบจะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาติดตั้งเสาเช่นเดิมนะครับ ก็จะมีเสาด้านหน้ากับเสาด้านหลังนะครับ เมื่อเตรียมอุปกรณ์มาแล้วก็ติดตั้งตามจุดตำแหน่งข้อต่อต่างๆได้เลย เมื่อเสร็จทั้ง4เสาแล้วก็จะมีรูปแบบแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปเราจะมาใส่แผ่นด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับ แต่ว่ารอบนี้นะครับ แผ่นด้านข้างนั้นจะเป็นแผ่นทึบนะครับ เป็นแผ่นอลูคอมโพสิตทึบแบบนี้นะครับ แล้วก็เช่นเคยแผ่นด้านหลังก็จะเป็นแผ่นยาวๆนะครับ ก็ให้เอาแผ่นด้านข้างที่เป็นฝั่งด้านเงาเข้าหาในตู้เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็เอาฝั่งที่เป็นฝั่งด้านออกนอกตู้เช่นเคยเช่นกัน ส่วนด้านหลัง ก็เอาฝั่งที่เป็นฝั่งด้านเข้าหาในตู้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้รูปแบบแบบนี้เลยนะครับสังเกตว่าด้านข้างเนี่ย ชั้นที่1จะเป็นรูช่องอากาศแบบนี้นะครับชั้นที่2จะเป็นช่องอากาศด้วยเช่นกันแต่ชั้นที่3เนี่ยจะเป็นแผ่นทึบแบบนี้นะครับนี่ ต่อไปนะครับก็จะเป็นแผ่นชั้นวาง ชั้นที่4นั่นเองนะครับสังเกตง่ายๆชั้นวางชั้นที่4ก็จะมีแถบติดแม่เหล็กทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างลักษณะแบบนี้นะครับ นี่จะมีทั้งด้านบนและด้านล่างแบบนี้ก็ ให้วางตามตำแหน่งจุดข้อต่อต่างๆนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งเข้าไปได้เลยนะครับ ก็เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็จะได้รูปแบบแบบนี้เลยนะครับ นี่ ก็จะมีทั้ง4ชั้นให้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็เหมือนเดิมเลยนำ เสาตู้ด้านหน้าแล้วก็เสา ด้านหลังมาติดตั้งเหมือนเดิมเลยนะครับขั้นตอนก็เหมือนเดิมเลยเสาตู้ด้านหน้านั้นก็จะมีร่องเสียบเพียง1ร่องเท่านั้นนะครับก็วางตามตำแหน่งจุดข้อต่อแล้วก็ตอกให้แน่นได้เลยครับ เสร็จแล้วก็จะได้รูปแบบแบบนี้เลยทั้ง4เส้น ในชั้นที่5อย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับเราจะมาติดตั้งแผ่นด้านข้างนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับโดยแผ่นด้านข้างนั้นจะเป็นกระจกที่มี2แผ่นนะครับเป็นกระจกใสกระจกเทมเปอร์กลาสนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นแผ่นอลูคอมโพสิตแผ่นยาวเหมือนเดิมนะครับ ก็ ติดตั้งไปได้เลยนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ ก็ ด้านหลังก็เหมือนเดิมนะครับนำฝั่งที่เป็นฝั่งด้านเข้าหาในตู้นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็จะมีรูปแบบแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีแผ่นด้านข้างที่เป็นกระจกใส แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นแผ่นอลูคอมโพสิตนะครับ สุดท้ายนะครับเราจะนำแผ่นชั้นด้านบนนะครับ มาวางติดตั้งแบบนี้นะครับ โดยแผ่นชั้นด้านบนนะครับ จะมีแถบติดแม่เหล็กให้ อยู่แบบนี้ลักษณะด้านล่างแบบนี้นะครับ อันนี้คือแผ่นชั้นวางด้านบนนะครับ ก็ วางตำแหน่งข้อต่อกับตามจุดต่างๆได้เลยนะครับ วางให้ตรง ก็เมื่อเสร็จแล้วจะได้รูปแบบแบบนี้เลยนะครับ เมื่อเราต่อครบทุกชั้นแล้วนะฮะ ต่อไปเราจะมาติดตั้งเสาฉากกันตกด้านบนนะครับ จะมีลักษณะ4เส้นเส้นเล็กแบบนี้นะครับ ก็จะติดตามหัวมุมของตู้นะครับ เพื่อ ที่จะประกอบกับฉากด้านบนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ต่อกันเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับก็ทั้ง4เส้น ก็จะได้ตามหัวมุมต่างๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปประกอบฉากกันตกด้านบนนะครับ ให้เป็นรูปตัวยูโดยจะทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยฮะ ต่อไปเราจะมาประกอบฉากกันตกด้านบนนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมเลย เมื่อประกอบฉากกันตกด้านบน ที่รูปตัวยูแล้วก็จะได้รูปแบบลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปเราจะมาติดตั้งมือจับประตูนะครับ กับ แผ่นเหล็กติดประตูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลยนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์มือจับแบบนี้นะครับ ติดตั้งไปกับสังเกตว่าจะมี ช่องให้อยู่แล้วนะครับ ก็วางตามตำแหน่งช่องเขาได้เลยนะครับ นำสกรูที่อยู่ในถุงอยู่แล้วนะครับ ที่อยู่ในอุปกรณ์ก็ยึดติดกับ บานประตูได้เลยนะครับ
ต้องพูดกันนะว่า เดี๋ยวบอกว่าเก็บ
นี่ครับเมื่อติดตั้ง มือจับประตูเสร็จแล้วจะได้รูปแบบแบบนี้เลยนะครับและเมื่อ ติดตั้งมือจับเสร็จแล้วเราจะต้องติดตั้งแผ่นเหล็กไว้สำหรับติดประตูด้านหลังด้วยนะครับโดยให้เราพลิกมาอีกด้านหนึ่งนะครับแล้วก็วางแผ่นแม่เหล็กให้มีลักษณะแบบนี้นะครับ ยึดสกรู ลงไปได้เลยนะครับมันเป็น เกลียวแบบ สว่านอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น หมุนเข้าไปได้เลยนะครับ เอาให้พอตึงมือพอนะครับ ติดตั้งทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ เมื่อติดตั้งทั้งด้านบนและด้านล่างเสร็จแล้วจะมีลักษณะแบบนี้นะครับก็จะมีทั้งหัวและท้ายแบบนี้ส่วนด้านหน้าก็จะมีมือจับแบบนี้นะครับด้านหลังจะมีแผ่นเหล็กติดประตูแบบนี้นะครับเดี๋ยว เราไปดูทุกแผ่นกันเลยนะครับเมื่อติดตั้งครบทุกแผ่นแล้วเนี่ยจะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ เมื่อติดตั้งมือจับกับบานประตูทุกบานนะครับจะได้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับก็ด้านหน้าจะมีมือจับให้แบบนี้นะครับส่วนด้านหลังของแต่ละบานก็จะมีแผ่นติดแม่เหล็กอยู่ทุกบานแบบนี้เลยนะครับบนล่างนี่ทุกบานก็จะได้ลักษณะเดียวกันแบบนี้ทั้งหมดนะฮะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองติดตั้งแผ่นประตูกับตัวตู้ดูฮะว่าจะมีวิธีการและลักษณะจะเป็นแบบไหนนะครับ ต่อไปเราจะมาติดตั้งแผ่นประตูกับตัวตู้นะครับซึ่งชั้นแรกเลยจะเป็นแผ่นใหญ่จะมีวางลักษณะแบบนี้นะครับจะเป็นแผ่นบานใหญ่แบบนี้เลยนะครับก็สังเกตนะครับตรงแต่ละบานเนี่ยจะมี ปุ่มเนี่ยสามารถกดได้นี่จะมีกดได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ ปุ่มเนี่ยสามารถกดเข้าได้แบบนี้นะครับวิธีการติดตั้งก็จะมีช่อง เสียบอยู่ตรงนี้นะครับก็ ให้นำปุ่มเนี่ย ตามตำแหน่งช่องเสียบแล้วก็ใส่เข้ามาในบานประตูเลยครับ ได้ลักษณะแบบนี้นะครับทำแบบเดียวกันทั้งสองบานนี่นะก็จะมี ช่องกดให้เหมือนกันนะครับ เมื่อติดตั้งทั้งสองบานแล้วก็จะมีรูปแบบแบบนี้เลยนะครับ ก็ติดเข้าออกแบบนี้เลย ก็จะเป็นบานใหญ่อยู่ด้านล่างนะครับ มาก็ติดบานประตูนะครับด้านบนซึ่งเป็นบานกระจกแบบนี้นะครับ
ท้ายนะครับ
เมื่อติดตั้งครบทุกบานแล้ว จะได้รูปแบบลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น ตู้1ใบนี่ใบใหญ่แบบนี้เลย สูงเท่าผมเลยนะครับนี่ก็จะมีลักษณะ6บานเปิดนะครับ บานล่างจะเป็นบานใหญ่2บานกลางก็จะเป็นบานเล็กแบบนี้นะครับบานบน